วิธีการที่คุณจะทำให้คน Avoidant เนี่ยเขารักคุณได้ คุณต้องปฏิบัติยังไงกับเขา ข้อที่หนึ่งครับก็คืออย่าเร่งความสัมพันธ์ครับ สิ่งสำคัญของการที่คุณจะเอาชนะใจคน Avoidant ได้เนี่ยครับคุณต้องทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันมาก่อน อย่าเอาสถานะมาก่อน เช่นแบบเฮ้ยต้องตอบเร็วๆนะ ต้องโทรหากันทุกวันนะ เราเป็นคนคุยกันแล้วนะ เฮ้ยเราคุยกันขนาดนี้ต้องเป็นแฟนกันแล้วนะ อะไรพวกนี้ครับมันเป็นการที่เอาสถานะไปครอบหัวเขา โดยที่ความรู้สึกของเขาอ่ะมันยังไม่ถึงจุดนั้นเลย เขาอยากจะตอบเร็ว อยากจะโทรหาทุกวันหรืออยากจะเป็นแฟน มันไม่เกี่ยวกับเรื่องสถานะครับ แต่ความรู้สึกมันต้องนำมาก่อน เขาถึงจะอยากทำแบบนั้นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณพยายามจะไปเอาสถานะในตอนที่เขายังมีกำแพงสูงอยู่ สิ่งที่ Avoidant ทำคือเขาจะยิ่งวิ่งหนีห่างจากคุณไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเขากลัวที่จะต้องผูกผูกมัด ทั้งๆที่เขายังไม่รู้สึกว่าอยากอยู่ในจุดนั้นนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุดคืออะไร คุณต้องพยายามค่อยๆทลายกำแพงเขา โดยการที่ก็อยู่กันไป ดูๆกันไป ให้เขาเริ่มรู้สึกรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเมื่อถึงจุดๆนั้นเมื่อไหร่ คุณจะได้สถานะที่คุณต้องการเอง โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรสักคำ จริงๆถ้าอยากรู้เทคนิคพวกนี้แบบลงลึกนะ ผมบอกเลยว่าคอร์ส Chase Me วิธีทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามคุณเนี่ย สอนเรื่องนี้แบบลงลึกเลย วิธีการพูด วิธีการทำสถานการณ์ต่างๆ ควรปฏิบัติแบบไหน และทำยังไงให้ผู้ชายเนี่ยวิ่งไล่ตามคุณเองโดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องร้องขอเลย แต่เขาจะอยากตามคุณเอง และผมจะสอนวิธีที่เหมาะกับสถานการณ์ที่แบบว่าผู้หญิงเจอกันเลยในคอร์สคอร์สนี้ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาจาก แอท chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม chongcharis ครับ